สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ไม่รู้ว่าใครหลงมาหาพี่ภานะคะ หลงมาพี่ภาก็รับนะคะแล้วก็ทำกับข้าวทานกันนะคะก็ นั่งคุยกันไปนะคะอย่าสนใจคนข้างหลังนะคะนั่นคือสามีของพี่ภาเอง นะคะนางก็เดินวนไปวนมานะคะ ส่วนพวกผู้ชายนั่งอยู่อีกคนละห้องนะคะ ส่วนเราก็มานั่งเม้าท์มอยคุยกับ เพื่อนๆไปด้วยแล้วก็ คุยกับ เจ๊ไก่ Channel เจ๊ไก่ Channel มาหาพี่ภานะคะ วันนี้ก็เลยต้อนรับกันด้วย ขนมจีนนะคะพี่ภาทำขนมจีนไว้ส่วนเจ๊ไก่เขาเป็นคนมีน้ำยานะคะเขาถือน้ำยามาด้วยนะคะกลัวอด มาดูพี่ภา โซย ส้มตำกับผักต้มนะคะอร่อยมากเลยค่ะเพราะว่า ได้พูดคุยกันแล้วก็ทานไปด้วยเจริญอาหารดีมากเลยค่ะ ผักต้มนะคะ อันนี้อร่อยมากค่ะนี่พริก หวานนะคะหวานจริงๆค่ะแล้วก็ถั่วนะคะแล้วก็ ผักกาดรูปหัวใจนะคะอร่อยมากอันนี้พี่ของโปรดพี่ภาเลยนะคะจะเห็นทุกครั้งที่พี่ภาทานอาหาร จะทานด้วย พริก แดงๆลูกโตๆนี่นะคะ ส่วนนี้พระเอกของเรื่องเลยนะคะพระเอกของพี่ภานะคะ นางเอกก็คือตีนไก่นะคะพระเอกก็คือน้ำพริกโคราชนะคะ แล้วก็นางเอกรองก็ต้องเป็นขนมจีนค่ะอร่อยมากค่ะ รองลงมาก็เป็น ส้มตำรสเด็ดนะคะเจ๊ไก่เป็นคนตำนะคะพี่ภาเป็นคนยืนดู แล้วก็มีแกงเผ็ดเป็ดย่างนะคะ ขนมจีนพี่ภา ปั้นเองนะคะ ไม่ได้เอาความสวยงามเลยค่ะเอาความ เร็วเข้าไว้นะคะ แล้วก็มาแบ่ง เอาแล้วมีอีกอย่างหนึ่งนะคะต้มโคล้งนะคะต้มซี่โครงหมูนะคะ ต้มจืดนะคะไว้ซดคล่องคอดีค่ะ ส้มตำ
ส้มตำ
อันนี้เป็นขนมจีนลูกขนมจีน
ขนมจีน
Already forgot.
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
นี่ค่ะพี่ภากับเจ๊ไก่ก็
Alright, alright,
enjoy กันนะคะคุยกันสนุกนะคะเจ๊ไก่ก็แวะมาหามานั่งคุยกันหลายชั่วโมงค่ะ ที่อร่อยที่สุดนะคะเพื่อนๆผักค่ะชอบมากเลยค่ะ อร่อยมากนะคะจิ้มน้ำพริกโคราช เข้ากัน
You'll be alright, alright, alright,
alright.
I'll be okay.
เราสองคนนะคะก็นั่งคุยกันไปดื่มกันไปกินข้าวพี่ภา เปิบข้าวด้วยมือนะคะ แล้วก็ ดื่มโค้ดไปด้วย เพื่อนๆจ๋า มันช่างเข้ากันดีเป็นปีเป็นขลุ่ยเลยค่ะ อร่อยค่ะ มันได้อรรถรสกินกันไปคุยกันไปเพื่อนๆจ๋า เห็นไหมคะจะแย่งผักกันนะคะสองคนเรา อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ นานๆเจ๊ไก่จะขับรถมาหานะคะ พี่ภาไม่ค่อยได้ไปไหนนะคะเพราะว่าคุณสามีพี่ภาแก้วยังไม่ยอมเลิกทำงาน จะไปไหนมาไหนก็ ยังไม่ค่อยได้ไปนะคะพอวันเสาร์วันอาทิตย์ ก็จะ มีงานที่บ้าน ต้องคอยทำคอยอะไรนะคะก็เลยไม่ค่อยจะได้ไปไหน ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้พี่ภากับ พี่ภา Family และเจ๊ไก่ Channel นะคะยังไงก็ฝากพวกเราไว้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืม แล้วก็ฝากน้องนิกกี้ด้วยนะคะน้องนิกพา Family นะคะ ยังไงก็ฝากผลงานของเราแล้วก็ฝาก เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็บอกตรงๆเลยนะคะว่า ดีใจเจ๊ไก่ Channel มาเยี่ยมนะคะ พบกันใหม่นะคะเพื่อนๆจ๋าพบกันใหม่ ขอให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดหวังสิ่งใด ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะคะ สวัสดีค่ะ